สวัสดีค่ะมาเจอกับบีมอีกแล้วนะคะ วันนี้ ตามคนขอร้องนะคะ วันนี้บีมก็จะมาสอนทำสไลม์นะคะ อย่างแรกที่เราต้องเตรียมกระดาษนะคะ อันนี้เอาไว้ลอกนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ต่อไปสีค่ะ สีตามชอบเลยนะคะ ต่อไปน้ำค่ะ น้ำของเรา แก้วค่ะ แก้วผสมชามผสมแล้วก็ช้อนนะคะ เรามี ขอเป็นของที่ไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็ ผงสีจันทร์ค่ะ ใครไม่มีผงสีจันทร์ใช้บอแรกหรือผงซักฟอกหรือแป้งก็ได้นะคะ แป้งนี่ต้องใช้เยอะหน่อยนะคะ ต่อไปก็ขวดโหลใส่ค่ะ เราเพิ่งไปซื้อมา ต่อไป กาวค่ะ นี่เราก็ไปซื้อมาเหมือนกัน ก่อนแรก เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ก็ต้องใส่กาวลงไปในถ้วย นะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ตามใจของเราเลยนะคะ เอาแค่นี้ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำหนึ่งช้อนค่ะ ช้อนครึ่งนะคะ ต่อไปให้ใส่สีตามชอบ วันนี้เราจะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียว ใครมีเครื่องตกแต่งอะไรก็ใส่มาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คน ส่วนนี้ให้เข้ากันค่ะ คนเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ คนเดี๋ยวเรามาดูตอนคนเสร็จกันค่ะ โอเคค่ะ ออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ใครมีลูกกระตงลูกกระตาอะไรใส่ได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะพักส่วนนี้เอาไว้ค่ะ แล้วก็มาทำส่วนน้ำกันเลยค่ะ น้ำส่วนผสมค่ะ โอเคค่ะ ใส่เข้าไปนิดเดียว ใส่เข้าไปนิดเดียว อาจมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปเลยค่ะ ไม่พอค่อยทำใหม่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอาช้อนคนกันนะคะ โอเคค่ะ เราก็ไปเอาช้อนคนมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็คนให้เข้ากัน อย่าให้เหลือผงแป้งเลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็เอากาวมาเลยค่ะ แล้วก็ให้ใส่ ผงสีจานที่ผสมกับน้ำไปทีละนิดนะคะ ทีละนิดก่อนค่ะ คนให้เข้ากัน เราใส่ไปทีละสองช้อนค่ะ นะครับ ก็คนไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จแล้วกันนะคะ เราก็ใส่ ผงสีจันทร์เพิ่มนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เหนียวเหนียวแบบนี้แล้วค่ะ ดูวิธีการดูก็เขาจะไม่ติดถ้วยชามของเราแล้วค่ะ ผิวเขาไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะคะ นะคะเขาจะเหนียวเหนียวแล้ว ติดมือค่ะ เรา ลืมซื้อ baby oil นะคะ baby oil เราก็ใช้หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะคะ โอ้ยกล่องเลยนะคะ การเอาเข้ากล่องนี่ยากมากค่ะ แล้วก็ติดมือด้วยแต่ติดไม่ค่อยเยอะนะคะ เนี่ย ยืดด้วยอ่ะ โอ๊ย ติดติดติด อุ๊ยอุ๊ย นี่ยืด ปาลูกโป่งได้นิดนึงอ่ะ โอ๊ย ติดมือ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องมานั่งนวดก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราไปนวดกันนะคะ